นี่สวยจริงทุกคนอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตามากๆอ่ะตามกำแพงเนี่ยถ้ามองด้วยตาจริงๆนะใจวิบวับมากสวยมากเดินขึ้นมาเจอวิวสวยขนาดนี้หายเหนื่อยจริงๆนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ วัดผาซ่อนแก้ว <laughs> คือตอนนี้กำลังแบบอองๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตื่นระหว่างทางคือที่ขึ้นมาคือสวยมากๆเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูแบบบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะวันที่มานะคะเป็นวันธรรมดาช่วงประมาณ เกือบๆปลายเดือนมกราแล้วอากาศเย็นมากทุกคนอากาศกำลังเย็นสบายมากๆเลย นี่นะคะสำหรับใครที่ใส่กางเกงขาสั้นมาอะไรเงี้ยเนาะก็มีผ้าถุงให้ใส่ทับนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะคะวันนี้ขออนุญาตใส่แมสนะมันเป็นทริปกระทันหันไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรแต่ไม่ได้แต่งหน้าเฉยๆ <laughs> หน้าสดมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะคะ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตั้งอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในนามพุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้ว ซึ่งเดิมทีเนี่ยสถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และได้รับการจัดตั้งเป็นวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยใช้ชื่อว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และที่นี่ก็มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านนะคะ ว่ามีคนเห็นลูกแก้วเนี่ยลอยหายเข้าไปในหุบเขานะ เขาจึงเรียกที่นี่ว่าผาซ่อนแก้ว
อ่ะทุกคนไปเราเดินขึ้นไปดู วิวข้างบนกันนะคะอุ้ยแบบงานสวยงานละเอียดมากดูดิ โมเสสตามแบบ กำแพงอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาเรียกกำแพงปะตรงบันไดอะตามบันไดเนาะสวยมาก โอ้ ว้าวทุกคน สวยมาก ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นประดับพลอยกลีบดอกบัวตรงนี้ตรงนี้นี่อ่า นี่นะคะตามกำลังศรัทธานะ ไปหยอดแล้วเดี๋ยวเราเอาไปถวายกัน เรากำลังขึ้นไปชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคน อ๋อ นี่สวยมาก ว้าว อย่างสวย นี่นะคะ ไป นี่เดี๋ยวเราเข้ามาไหว้กัน ปาด สวยมากทุกคนสวยมาก อือหือ โอ้ยกล้องกระพริบนิดนึงนะคะ ว้าว อุ้ยสวยจริงทุกคนอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตามากๆอ่ะ คือแบบ ในกล้องว่าสวยแล้วอ่ะ ของจริงแบบสวยกว่ามากๆจริงๆ
พระพุทธรัตนสัมฤทธิ์ผลนะคะ เป็นปางขัดสมาธิเพชร ทำมาจากหินอ่อนไวท์วีนัส และที่เราเห็นระยิบระยับรอบห้องเนี่ย คือเพชร สิบสองล้านสี่แสนห้าหมื่น เม็ดเลยนะ
ดูแบบความประณีตดิ ดูความประณีตความระยิบระยับอะไรอย่างเงี้ย คือแบบตามกำแพงเนี่ยถ้ามองด้วยตาจริงๆนะ จะวิบวับมากสวยมาก อันนี้วิวจากด้านบนนะคะ ชั้นบนสุด ว้าว สวยงามมากๆทุกคน วิวดีอากาศดีมาช่วงนี้นะ สวยมากทุกคนเรามาเห็นแบบระยะใกล้ ขนาดนี้ สวยจริง มีแต่คำว่าสวยเต็มไปหมดเลยอ่ะ คือบริเวณที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะคะทุกคน เขาไม่ได้เปิดตลอดนะ อันนี้พี่พนักงานไปเขาบอกว่าเปิดถึงหลังปีใหม่ ซึ่งกี้ก็ไม่รู้วันนะคะ ว่าจะถึงวันที่เท่าไหร่นะ ใครมีโอกาสนะคะ รีบ มาไหว้ มาดูให้เห็นกับตาของจริง คือสวยมาก สวยมาก มากๆ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูจุดอื่นกันต่อนะคะ คนดูวิวบรรยากาศรอบๆ โอ้ สวยมาก คือแบบธรรมชาติโอบล้อมมากๆเลย แต่เราลองเดิน รอบๆองค์พระกันดูนะคะ คูบนทางนี้ได้ปะ บนทาง ได้แหละ ได้ทางไหนก็ได้แล้วเนาะ นี่ที่เราเห็นข้างหน้าตรงนี้นะคะ อ่า เป็น พระพุทธเจ้า ตอนปางที่กำลังแบบ เอ่อ หาทางพ้นทุกข์ อืม ถ้าผิดยังไงก็มาแก้ได้นะคะ ทุกคน ที่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ที่ไม่ค่อยรู้หรอก ไปเรื่อยๆ อ๋อ ตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นเซเว่นที่สวยที่สุด ในประเทศไทย ใช่ไหม อยู่ที่นี่ผาซ่อนแก้ว มีร้านอาหารมีอะไรอีกเยอะเลย อืม คนตรงนี้เขามีลิฟต์ด้วยนะคะ เพิ่งเห็น เดินยังไงเนี่ย เพิ่งเห็นลิฟต์นะ ถ้าไม่เดินมาข้างหลังก็ไม่เห็นนะเนี่ย <laughs> ทำไมเดินอยู่ข้างในไม่เห็น อันนี้ผู้สูงอายุก็มาได้นะคะ มีลิฟต์ มีรถเข็นอย่างเงี้ยเนาะ ก็เข็นได้ง่ายๆ ทางไม่ได้ลำบาก อ้าว เป็นการแบบมีกันมากเลยอะ ต้นซากุระ และพญานาค สวยมาก โอ้โห เวลาตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน คือถ้าใครจะขึ้นไปข้างบน ข้างบนบนนู่นเลยอ่ะ เออ ให้รีบขึ้นไปก่อนสี่โมงเย็นนะคะ คือตอนที่มาคือเขากำลังจะปิดแล้ว แล้วกี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเปิดถึงวันไหนนะคะ โอ้แต่ช่วงแบบเนี้ย เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย อากาศดีมาก แล้วก็แสงก็สวยมากๆด้วย ทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูมุมอื่นกันต่อเนาะ โอ้ ที่นี่คือแบบตะการตามากเลยอ่ะ นี่ทางนี้ลงมาเป็นพระหยกเขียวศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่เราลองลงไปดูกัน อ๋อ
พระรัตนมณีโชติหรือพระหยกเขียวนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นศิลปะสมัยเชียงแสน มีหน้าตัก หกสิบห้า นิ้ว ทั้งองค์จะถูกแกะสลักจากหยกเขียวทั้งก้อน ที่พระเศียรจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะคะ
มาทุกคน โอ๊ยทำไมเหนื่อย ขึ้นบันไดแค่นี้เหนื่อยแล้ว เหนื่อยมากเลย <laughs> ไป แต่เรามาดูกันอีกฝั่งนะคะ สวยมาก สวยอีกแล้ว วันนี้ใช้แต่คำว่าสวย ว้าว นี่ เอาเดี๋ยวไปถอดรองเท้ากัน นี่เรามีทางขึ้นไปอีกนะคะ ลองขึ้นไปดู คือเนี่ยทุกคนดูตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยยังสวยเลยอ่ะ อืม มาดูกัน อ๋อ นี่ทุกคนดูมันเป็นฝาเบญจรงค์ นี่ รอบข้างเป็นฝาเบญจรงค์ อ๋อ คนทำนี่เก่งอ่ะ เราขึ้นไปดู ชั้นบนกันต่อ ว้าว อ๋อ โอ้ นี่ มุมตรงนี้สวยมาก เหมือนถ้ามาถ่ายรูปตรงนี้จะสวยมากๆอ่ะ อืม หอบหน่อยนะคะกี้เหนื่อย สวยมากเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ไม่รู้จะเข้าได้ไหม อ๋อ ปิดแล้ว ปิดแล้ว เข้าไม่ได้นะคะ ตรงนี้ โอ้ จริงๆ ตรงนี้ยังมี ไปได้อีกทุกคน ว้าย สวย เนี่ย ใครสายคอนเทนต์ ถ่ายรูปตรงนี้เลย จริง ถ่ายรูปตรงนี้สวย ลองเข้าไปดู นี่ ชุบ โอ้ยยังมีขึ้นไปได้อีก แต่เราไม่รู้เราขึ้นได้ไหมอะเราขึ้นได้ปะ เราขึ้นได้แหละ เราขึ้นได้แหละมั้ง ลองดู ว้าว อ๋อ ว้าว โอ้โห อ๋อ นี่ บริเวณรอบๆนะคะ ขึ้นมาทางนี้ ก็จะมาชมวิวตรงนี้ได้เลย อืม โอ้ ตรงนี้ยังไม่เสร็จดี ว้าว วิวสวยมากทุกคน
เมืองเพชรบูรณ์เป็นเมืองเขา
หายเหนื่อยเลยอะเอาจริงๆ เดินขึ้นมาเจอวิวสวยขนาดนี้หายเหนื่อยจริงๆนะ โอ้โห
ถ้าท่านไปภูทับเบิกจะเย็นกว่า
ว้าว
จะหนาวกว่าอากาศประมาณ
ดู
จะเย็นลงกว่านี้นะครับ มีโอกาสก็ไปเที่ยวนะ
ทุกคน มุมถ่ายรูป จึ้ง คือใครมาแนะนำเลยก็แนะนำว่าขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ ขึ้นมาข้างบนนี้เราจะได้วิวที่แบบ อย่างนี้สวยเลยทุกคน ดี นี่ เขายังมีโครงการจะสร้างอีกนะเนี่ย เดี๋ยวรอเลยทุกคนคิดว่าสวยแน่นอนตรงนี้ โอ้ บริเวณ รอบๆนะคะ อืม แสงสวยมาก อยากให้เห็นกับตามากทุกคน แสงยังสวย อยากให้ทุกคนแบบดูพื้นมาก นี่ พื้นยังสวย <laughs> คือสีแบบสวยมากทุกคน อ๋อ อุ๊ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ อ๋อ เขาทำเป็นมุม อ่ะ อ้าว กล้องไม่พลิก <laughs> ชึบ เขาทำเป็นมุมอย่างนี้ อ๋อ ให้ได้แบบเป็นมุมถ่ายภาพ อ่า ตรงนี้นะคะ ครีเอทมาก
ที่นี่เขาก็จะมีทั้งแบบเป็นทางบันได แล้วก็ทางราบเยอะนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเดิน ลงไปเอารองเท้าก่อน นี่ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลย ตรงเข้าไปก็มีห้องน้ำนะ เอารองเท้าแป๊บนึง เรามาฝากท้องกันที่ร้านนี้ขนมจีนคุณยายน้อย นะคะ นี่ มีอะไรบ้างเนี่ย มีอาหารตามสั่งด้วยนะ ดูสิ อ่า สั่งข้าวแป๊บนึงนะคะ นี่เราสั่งมาเป็นน้ำพริกนะคะ ลองกินกัน ร้านเขาจะปิดแล้ว ร้านเขาปิด ห้าโมง ซึ่งตอนนี้ก็คือห้าโมง <laughs> อ๋อ แต่ว่าเขาบอกให้นั่งกินได้นะ แต่เรา กินก่อนละกัน เดี๋ยวจะรีบกิน แล้วก็รีบไปนะคะ เกรงใจที่ร้านเขา
โอเคค่ะทุกคนจบคลิปวันนี้ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ก็เป็นทริปที่ค่อนข้างที่จะกระทันหันนิดนึงนะคะ ไม่ได้เตรียมข้อมูลหรือเตรียมอะไรมาเนาะ แล้วก็มาเห็นทุกอย่างพร้อมกับทุกๆคนเลยนะคะ คือใครมีข้อมูลมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย อยากบอกตรงไหน ตรงไหนสำคัญ ตรงไหนมีประวัติที่มายังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เหนื่อยทุกคน เดินขึ้นมาแค่นี้เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยง่าย เหนื่อยง่ายเนาะ เพิ่งรู้ว่าพอใกล้สามสิบแล้วมันเหนื่อยง่ายขนาดนี้นี่เอง อืม ใครที่จะมาที่นี่นะคะ สามารถมาได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าวันธรรมดาก็ สักสี่ห้าโมงหลายๆร้านก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ใน Google เขาก็บอกว่าถึงหกโมงเย็นนะคะ อืม ถ้าไม่ผิดก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสดด้วยอะไรด้วยก็ขอใส่แมสนิดนึงเนาะ อืม ไปค่ะ ไป ลาไปกับบรรยากาศสวยๆ แสงเย็นๆที่กำลังจะตกณวันนี้กัน <laughs> บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>